อ่า อันอื่นบ่ปานใดเนื้อเนื้อก็บ่มักปานใดนะมักนี่ส่วนนี้มัน แซ่บอยู่ส่วนนี้มันพี่น้องเอ้ย เปื่อยพออยู่เลย ต้มได้คักเนี่ย เปื่อยโพดมั้ง อืม
เอาสีเหลือง แล้วก็ สี สี มันสีเดียวกันได้เจ้า
ทำเจ้ากินขนมมือมันละร้อย <laughs> เขาบ่กิน ให้กินข้าวนี่ว่ามัน โอ้จักสิฮ้องสิให้ พี่น้องเล็กน้อยเนาะ ให้หาขนมบ่พอดอก ร้อยวันพันปีซื้อมาได้กินตกดินยังเอาขึ้นมากินเลย สวัสดีครับ Tata Channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินไก่ ต้ม ไก่ต้มต้มเป็นโตเลยพี่น้องนี่ต้มจนเปี้ยเลยต้มเตาถ่านไก่แม่ไข่นี่ไข่มัน มีไข่อยู่นี่ อันที่เหลือให้หลานกินนี่ ไก่แม่ไข่ต้มน้ำปลาพี่น้อง มึง อ่ะแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องมาสีกินเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองครับพี่น้อง ไก่ไก่หลายปีเลยพี่น้องนี่ไก่ตัวนี้ไก่แม่นี่ผมต้มสามชั่วโมงกว่าเตาถ่านนี่พวกนี้จนเปื่อย เปื่อยออกเลย นี่ อาดพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กระเทียมแบบโขกๆเอาเลยมื้อนี้บ่ได้ปั่นโขกเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมันร้อน
อื้อหือ
เดินตำรวจ โอเคกินคนสงสารให้คนแบบเบอร์
ละลายเลย
อ้าปากสิ ไว้
อืมโดนแสดงอ่ะ
เดี๋ยววะ
อืม เข้าตาคน
หมดแล้วอ่ะ
เก่าน้ำมนต์อยู่ข้างหลัง
เบื่อครับพี่น้อง ลองเบิ้งกับเต่าทานโอ้น้ำจิ้มเข้าตา เข่าพี่น้องเข่าลืมลืมเข่า ใส่กับเขาน้ำ มักกินน่องมันนี่นะ อันอื่นบ่ปานใดเนื้อเนื้อก็บ่มักปานใดนะมักนี่ส่วนนี้มัน เสียบอยู่ส่วนนี้มันพี่น้องเอ้ย เปื่อยพออยู่เลย ต้มได้คักเนี่ย เปื่อยโพดมั้ง อืม
เอาสีเหลือง แล้วก็ สี สี มันสีเดียวกันได้เจ้า สีส้มพ่อ
ผักกับเขาธรรมชาติอะ มาหาทางบรรยากาศ อันนี้มันตอนเที่ยงแล้วพี่น้องเนาะผมไปข้างนอกแดดมันจ้ามากเลยแสงไม่ได้ผมใช้โทรศัพท์ถ่าย ไปถ่ายวัดกะ เมื่อกี้ไปไปถ่ายวัดว่าสิให้พี่น้องเห็น เล็กน้อยนักเรียนเขาซ้อมเพลงวันยานมันผิดลิขสิทธิ์กันเลยมา ถ่ายในวัดด้วย มาเข้าดีเนาะนี่มาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีรอๆก่อนสวัสดีครับ
อะไรวะเนี่ย
กินไก่กับลุงไหม
ยังไม่เคยกิน
อืมอร่อยนะ เปื่อยๆเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
ไม่กินเหรอ
นั่งกับป้านะ
เออ
มานี่ เกะกะลุงนะ
ถ้าคำนี้ มันกินกินได้ขนมไหมเนาะ
มาเร็วๆวะ มา
ทำกัน
มา มานั่งข้าง
ทำเจ้ากินขนมมือมันอร่อย <laughs> เขาบ่กิน ให้กินข้าวนี่ว่ามัน โอ้จักสิห้องสิให้ พี่น้องเล็กน้อยเนาะ สมัยเฮาตะกี้เด้ ให้หาขนมบ่พอดอก ร้อยวันพันปีซื้อมาได้กินโต๊กดินยังเอาขึ้นมากินเลย <laughs> มันยังเรื่องจริงเหรอ
เอลลี่
ยินนี่อะไรลูกอมชัด
โต๊กดินเสร็จเสียงับเลย
อันนี้ก็เจนนี่อันนี้ก็เยลลี่ มันเป็น
อันนี้มันบ่เป็น มันเป็นเมนูกินกับผักนะพี่น้อง อืม ใช่ ไก่หมกไง อืมไข่ ไข่มีสองอัน
อืม
หัวบ่
เอาอยู่ไหน บุย
เดี๋ยวสิบอกสาเหตุเป็นหยังถึงกลับไปเฮ็ดงานกรุงเทพให้พี่น้องฟังจักคลิปหน้าพี่น้อง มันมีหยังมากมายดอกมันมีแนวเฮ็ด คนก็เฮ็ดงาน หน้ายางก็ปิด เริ่มจะปิดแล้ว ก็เลยบ่ได้กรีดคันได้กรีดยางผมผมบ่ได้กลับไปดอก เนาะ เฮ็ด YouTube ก็เบิ่นว่าสิร่ำสิรวยเด้พี่น้อง บางเดือนจกทุนใส่เนาะ ช่องบ่ใหญ่คือเพิ่น มื้อนั้น คือเป็นแสนเป็นล้านคือเพิ่น สิถิ่มช่องก็เสียดาย มันก็พอได้ ได้ใช้ได้สอยอยู่ บ่รวยอะว่างั้นล่ะ <laughs> บ่ถึงกับรวยอะ พอได้
พาเล่นอันนี้
ค่าหอค่าห้อง ลูกเรียนหนังสืออยู่ ค่าใช้จ่าย ค่างวดรถ
ดังได้เลย เย้
แค่นั้นล่ะ สิไปซื้อที่ซื้อทางเขาบ่มีดอก
ไม่งั้นเตะก็แพ้และเอาชนะ
สำหรับผมนะ
บนหัวบนหัว มันจะบอกว่าบนหัวบนหัวแต่ดูนี่นะมันจะงับไม่ถึง
ตีนก็จนเปื่อย
อ่ากินไม่ได้
อ๋อมันปานนี่เหรอ
กินได้แล้วกินทั้งตัว หลบระเบิดเหรอ หลบระเบิดจะโดนระเบิดบนหัวเจาะหัวก็แตก เอ๊ะอย่ามาแรง
ว่ามันต้มน้ำปลาได้ไหมน้อง ไก่ ไก่บ้านต้มเป็นโตอืม ต้มทั้งโตนะ ไก่บ้านแม่ไข่
เอาปะ นี่ชนะไปแล้ว
ผมว่าเปรี้ยวโพดสำหรับผม
อ่า ตัวนี้ มีชนะแล้ว
มุมนี้แต้มดีพี่น้อง อันชัดเจนนะ
หมาบอล
ว่านี่เขาทุบอัน
หมาบอล
ทุบบ้าน บ้านข้างๆกันแหละยกบ้าน ยกเสา เอาเสาปูนแท่นเสาใหม่ปลวกมันจ่อเสาใหม่ อาจจะเสียงดังเนี่ย
ดูเดี๋ยว
มันนี่วันศีลก็จะเอาบ่เห็น บ้านเฮาเขาจะถือกัน วันศีลวันเอ้ยวันพระวันศีล กับ
เอาบูดาบูดา
งานคนตายเขาเจ้าจะบ่เฮ็ดเลย อืมเอาละ
ใส่เข้าไปแบบเนี้ย โอ้ยอูนี่ อืม
หาคนกินซอยบ่มีพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวกินได้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อ
เย้ชนะแล้ว อ้าวโดนกินแล้ว
อืม กิน
อ้าวโดนกินแล้ว อ้าวโดนกิน
กินกันจนเปื่อยให้เบิ่งด้วย อืม
เราเราไม่พอเลย กินขี้ อ้าวพาไปกินขี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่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 
อะไร
เอาใหม่พาไปกินขี้
อืม
เอา กินขี้ไป แค่มันขาดเลย
ปีไก่
ไม่สบายมากินขี้ไป เอาเค้กไหน
อืมเอาล่ะพี่น้อง เบิดหลายเติบหมดเลย เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง อ่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ตามถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผมสวัสดีครับผม